สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าอยู่กับเอนะคะ เอจะมาแนะนำสินค้าในแบรนด์ Saneluz นะคะ โคมไฟถนนโซลาร์เซลล์นะคะ รุ่น เอ เอส สองร้อย วัตต์นะคะลูกค้ารายการสินค้าของเราจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการชาร์จแบตนั่นเอง ช่วยประหยัดค่าไฟแล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ และอุปกรณ์ภายในกล่องนะคะลูกค้าจะมีนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ลูกค้าดูกันตรงนี้เลยว่ามีอะไรบ้างมา อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะลูกค้าจะเป็นตัวรีโมทนะคะ จะเป็นตัวรีโมทแล้วก็พร้อมฐานรีโมทให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวไขควงมาให้ด้วยค่ะ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะคะ จะเป็นน็อตฮุกเหล็กนะคะ ลูกค้าเอาไว้ยึดนะคะ กับตัวขาโคมกับตัวโคมนั่นเอง อ่าและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวโคมนะคะ ลูกค้าจะเป็นตัวโคมนะคะ สามารถนะคะสามารถกันน้ำได้นะคะสำหรับโคมนี้นะคะ ตัวโคมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวใบสเปคนะคะ ลูกค้าจะเป็นตัวใบสเปคนะคะของตัวสินค้า พร้อมด้วยนะคะ พร้อมด้วยวิธีการใช้งานรีโมทด้วยนะคะ อยู่ในกล่องนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วตัวนี้จะเป็นขาโคม เราจะมีขาโคมแถมให้ลูกค้าด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้านะคะ ไปดูอุปกรณ์นะคะ การใช้งานนะคะสำหรับตัวโคมนี้พร้อมกับตัวสเปคสินค้าของตัวโคมนี้กันค่ะสำหรับโคมนี้นะคะ รุ่น เอ เอส สองร้อย วัตต์นะคะ เป็นโคมไฟถนนที่สามารถติดกลางแจ้งได้นะคะ ลูกค้าสามารถกันน้ำได้นะคะ ด้วยค่ามาตรฐาน ไอ พี หกสิบห้า เม็ดไฟตัวโคมนี้นะคะ ทั้งหมดจะมี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เม็ดไฟ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เอส เอ็ม ดี นั่นเอง ส่วนแบตเตอรี่นะคะจะอยู่ที่หน้าโคม สามารถเปลี่ยนแบตได้ ความจุแบตนะคะ เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟต หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์นะคะสำหรับนะคะแบตเตอรี่ตรงนี้ ส่วนตัวแผงนะคะลูกค้า แผงรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้าโวลต์ เก้า วัตต์นะคะ แผงจะอยู่ที่ ห้าโวลต์ เก้า วัตต์นะคะ แนะนำว่าให้ติดกลางแจ้งนะคะ ลูกค้าเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานของตัวโคมนี้นะคะ โคมนี้นะคะสามารถปรับระดับได้นะคะ ลูกค้า มีตัวเซ็นเซอร์แสงแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหวด้วยนะคะสามารถเปิดปิดเองอัตโนมัติได้นะคะ เวลาในการทำงานจะอยู่ที่ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะสำหรับโคมนี้เรียกได้เลยว่าติดสว่างตลอดคืนนั่นเองเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาไปดูวิธี การติดตั้งนะคะ ลูกค้าแนะนำการใช้งานรีโมทนะคะ แล้วก็จะพาไปดูรีวิวแสงด้วยนะคะว่าโคมนี้จะสว่างได้ดีขนาดไหน ไปดูกันเลยจ้า
วิธีการติดตั้งโคมไฟถนนรุ่น เอ เอส สองร้อย วัตต์ ติดตั้งง่ายมีแค่ไม่กี่ขั้นตอนเองค่ะ บริเวณที่เราเลือกมาสาธิตวิธีการติดตั้งโคมไฟถนน จะเป็นลักษณะพื้นผิวเป็นพื้นปูนนะคะ อันดับแรกช่างจะทำการวัดขนาดเจาะค่ะ ขาโคมไฟจะมีรูเจาะทั้งหมด สี่ รูด้วยกันนะคะ ฝั่งขวา สอง รู แล้วก็ฝั่งซ้ายอีก สอง รูค่ะ เมื่อช่างวัดขนาดเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะใช้สว่านเจาะปูน เจาะลงไปลึกประมาณ สอง นิ้วค่ะ เจาะไปเลยจ้า เจาะให้ครบทั้งสี่รูเลยนะคะ เมื่อเจาะเสร็จเรียบร้อยครบทั้งสี่รูแล้ว ช่างจะใช้ฟุกเหล็กนะคะ ตอกลงไปให้ครบทั้งสี่รู ตอกไปให้แน่นเลยนะคะ เพราะว่าฟุกเหล็กตัวนี้จะเป็นตัวยึดขาโคมไฟ หรือว่าเป็นตัวยึดโคมไฟให้แน่นเข้ากับบริเวณที่เราติดตั้งค่ะ เมื่อมั่นใจแล้วว่าฟุกเหล็กแน่นติดเข้ากับผนังที่เราต้องการติดตั้งแล้วนะคะ ช่างก็จะทำการคลายน็อตตัวเมียออกค่ะ เพื่อจะเอาน็อตตัวเมียนั้นนะคะ มายึดขาโคมไฟเข้ากับบริเวณที่เราต้องการติดตั้งค่ะ จะใช้ขาโคมไฟประกบเข้าไปกับฟุกเหล็กที่เราทำการยึดกับผนังไว้นะคะ จากนั้นช่างก็จะใช้ประแจนะคะ หมุนน็อตตัวเมียจนแน่นให้ขาโคมติดกับผนังค่ะ เมื่อได้ขาโคมไฟที่มั่นคงและแข็งแรงแล้ว เราก็จะทำการประกอบโคมไฟเข้ากับขาโคมค่ะ บริเวณตัวโคมไฟนะคะ จะมีปุ่มกดเปิดการทำงานนะคะ เป็นปุ่มสีเขียวสามารถกดเพื่อเปิดการทำงานได้เลยค่ะ ช่างก็จะใช้หกเหลี่ยมคลายตัวประกบขาโคมออกนะคะ เพื่อนำโคมไฟไปประกอบเข้ากับขาโคมไฟค่ะ ใช้หกเหลี่ยมขันขาประกบโคมไฟให้แน่น เพื่อยึดติดเข้ากับขาโคมไฟ และป้องกันการตกลงมาแตกเสียหายค่ะ เพียงเท่านี้การติดตั้งโคมไฟถนนโซล่าเซลล์รุ่น เอ เอส สองร้อย วัตต์ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ การใช้งานรีโมทนะคะ จะมีปุ่ม off Sensor สว่างตลอด
ชั่วโมงการทำงานจะมี สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง และก็ หก ชั่วโมงค่ะ
เราลองกดปิดดูค่ะ กดปุ่มสว่างตลอดค่ะ ไฟจะกระพริบแล้วก็จะติดขึ้นมานะคะ อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหว เดี๋ยวรอสักพักตัวโคมไฟแสงก็จะ drop ลงค่ะ ตอนนี้ไฟหรี่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นโหมดเซ็นเซอร์ความเคลื่อนไหว เดี๋ยวถ้าเราลองขยับนะคะ เดี๋ยวไฟก็จะติดขึ้นมาอีกรอบค่ะ เพียงแค่เราขยับแค่นิดเดียวนะคะ แสงก็จะสว่างขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เซ็นเซอร์จับอยู่ที่ประมาณประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะคะ เรียกได้ว่าการใช้งานนี้ค่อนข้างได้ดีแล้วก็ครอบครอบคลุมมากเลย แสงก็สว่างค่ะ แสงจะกระจายออกตอนนี้รัศมีรัศมีนะคะ ประมาณ สามถึงห้า เมตรเลย
สินค้ารับประกันยาวๆ หนึ่ง ปีเต็มไปเลยค่ะ ภายใน หนึ่ง ปีตรวจเช็คฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ